โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเป็น EP เท่าไหร่แล้วนะ
EP ที่8แต่ว่ามันเป็น EP สุดท้ายของพวกเราแล้วอะสิวันนี้
ใช่ วันนี้เป็น EP สุดท้ายเพราะว่า เราจะ EP เนี่ยเราจะจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะ โอเค EP นี้เราจะจัดเต็มด้วยการที่เราจะไปถล่มมังกรทั้งหมด 4-5 ตัวเลยใช่ไหม
ใช่เลย
โอเค แล้วก็เป็นทิ้งทวน part สุดท้ายแล้ว แล้วเราก็จะปิดช่องแล้วนะครับ
เอ้ยไม่ใช่สิเปลี่ยนแนว
อ๋ อเปลี่ยนซีรีส์
เราจะไปทำ 100 วันบ้างแล้ว
ใช่ เราจะทำ100 วันแล้วก็ เดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจะเป็นอะไร ว่ามันน่าสนใจไหม
อ่า
เดี๋ยวเราต้องเตรียมแก้วไปด้วยดิขวดแก้ว
ใช่เตรียมแก้วก่อน
มันน่าจะต้องใช้กระจกคราฟนะ รู้สึกว่ากระจกจะมีอยู่นะ โอเค งั้นพวกเราออกเดินทางกันเลยไหม
ได้เลย
ได้เลย
พวกเราก็ไปสำรวจกันมาแล้ว
อ่า
เพื่อไม่ให้มันคลิปมันยาว
ไปเลย
ก็เพราะฉะนั้นเรามีพิกัดกันอยู่แล้วนะฮะ พวกเราก็ดูดีดูจากชุดที่พวกเราได้กันมานี่ก็นอกรอบกันก็น่าจะโอ้
สุดยอดเลยนะ
พวกเราก็ไปนอกรอบกันมาหลายตัวเลยนะครับฆ่ามอนกันมา
ฟาร์มกันหลายชั่วโมงหูดับตับแตกเลยทีเดียว
งั้นเพราะฉะนั้นไปเราจะไปที่พิกัดตัวแรกกันเลยนะ
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
8898ม79
โอเค898 79พานนำเลย
ตัวไหนวะ
898พัน
898
โอเคแล้ว
มันมาแล้ว
ลุยแม็กเลย
เอามังกรมาแล้วเหรอ อยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างหน้าเลยมอด
โอ้ย ไหน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแย่ละโอ้ย อ๋อ
ผมต้องหลบก่อน
เอาตายเหรอ เอาหลบตรงนี้เหรอ ล่อมันลงมา
เอ๊ะหลุมเดิมปะเนี่ย
แปลกๆ
เฮ้ยมันครึ่งรอดแล้วครึ่งรอดแล้ว
หาตู้มัน
เออ โอ้โอ้ออฟไม่ไหวแล้ว
โอ้หลบเร็ว
มันจะตายแล้วผมยิงอยู่
พี่ก็จะตายเหมือนกันโอ้ย
ยา เอากระสุนหมด
ตายตายโอ้ไม่นะ
หมด
เฮ้ย
แต่มันตายแล้ว
แต่ผมเกิดอ่ะมังกรตายแล้วเหรอ
มันก็ตายแล้ว
เออสุดยอด
เฮ้ยมันเก็บเลือดมังกรยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผม
ใช่แล้ว
วางเตียงไง
save ก่อนเลย
เราไป
แต่ถ้าตายก็วิ่งไกลอยู่ดีนะ
ลุยกันเลยไหม
ไปดิ
ช่างมัน
ไม่เป็นไร
ผ่
ไปลุย
เราไม่ตายหรอก
านนำไปแล้วกระสุนรัวกันใส่ก็น่าจะไวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> นี่ไง
เทคโนโลย
เทคโนโลียีอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้กว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้กระสุนปืนผมไปไวมากเลย เฮ้ยมังกรมาแล้วเฮ้ยถ้าอยู่ในน้ำอาจจะสู้มาได้นะ เฮ้ยลงน้ำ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 เออ
เอ้ย
เออแล้วยิงดำน้ำยิงดำน้ำยิง
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ดำน้ำดำน้ำ
เนี่ยแค่เราดำน้ำก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ
โอ้ยมันทำได้อยู่เว้ยมันทำได้อยู่เว้ย
แล้วเราเก่งมาอยู่ในน้ำ
ชุดเราโหดขึ้นไงชุดเราโหดขึ้นตอนอยู่ในน้ำอะ
เฮ้ยมันตายแล้วโอ้
เฮ้ย ตายแล้วไอ้กระจอกไอ้โง่
เอาโหกระจอกสุดๆไปเลย
จีเจส
<laughs> โชคดีที่มีน้ำตรงนี้นะ
ในเมื่อเราฟาร์มจนอิ่มขนาดนี้เราก็ไม่แปลกอ่ะ
แน่นอนเลย
เฮ้ยมี อะไรวะอ๋อไฟ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย
เออ
เอากระสุนหมดยิงต้องนาน
เฮ้ยออฟ
เฮ้ย
เจออีกตัวหนึ่ง
ข้างในตัวมอด
เจออีกตัวหนึ่งแล้วไหม
ไปเลย
ไปเลยหรือว่า
มอดเดี๋ยวผมเปิดเองไง
เฮ้ยออฟจะเปิดเหรอ
<laughs> ผมเองมอด
ได้เลย เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับตัววะ
เฮ้ย
ไม่มันนอนหลับเหรอเอาแล้ว
ฮ่าผมมาตื่นแล้วมอดโอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ยน่ากลัวมากมันน่ากลัวมากมอดตัวนี้
โอ้ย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 
โอ้ เทคโนโลยี เฮ้ยมอดผมแม็กหมดว่ะ
เฮ้ย
ผมนะ
แย่แล้ว เฮ้ยมังกรตัวนี้มันไม่บินเหรอ
มันมากรดินป่ะ
มันไม่บินวะ
อ๋อมันก็ตายสิ
โอ้เรียบร้อยโอ้ยเฮ้ยนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหม
เราเอาเลยไหม
โอ้โห
โอ้โห
กอน
สีสวยมากทุกคน
สีสวยมาก ออฟกระสุนก็
แต่มันจะ
ออฟมีกระสุนอีกชุดสองชุดป่ะวะ
ผมมีมอสเอามาเลยเอามาเลย
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
กดผิด แล้วเอาไปเลย นี่
โอเคพอแล้วพอแล้ว อุ้ยเหลือออฟเก็บเลยผมเต็มละของผมเต็มละ
เอ้ย มาเลยดีกว่า
เอาเลยเหรอ ได้เลย เฮ้ยแต่มันบินนะ เราต้องหาที่กันบังนะ
วิ่งสิวะมอด อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเยอะ
อย่า
reload reload อ๋อ
เฮ้ยมอดผมกระสุนหมด
ผม
เฮ้ย
ใช้ดาบจัดการ ดาบจัดการมังกร โอ้
โอ้ จี
เก็บ
เด้ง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 
เก็บกระดูกมันด้วย
ศพเด้ง ผมดิ่งโลกอ่ะ
ทำบ้าอะไรเนาะ
<laughs> แย่แล้วมอส
แล้วออฟกลับไปที่ไหน
เออผมเกิดใกล้ๆตรงนี้มอส
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยออฟ แย่แล้ว
ทำไม
เจอตัวอะไรไม่รู้ออฟ คน
มอสสู้มัน
ชนเผ่าคนป่า เฮ้ย โอ้ โอ้มันมีโล่มันป้องกันได้หมดออฟ ออฟกระสุนทั้งหมดออฟกระสุนทั้งหมด
กูแย่แล้ว
คนป่าเอาละ สู้ปะล่ะ เอาปะล่ะ จะโดดปะล่ะ โดดปะล่ะไม่ไงขนาดเดียว เอาจบแล้ว จบแล้ว
<laughs> นี่แหละ
นั่นไงกองอยู่ข้างล่างนะ
เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน
ลงไปเอา วิธีง่ายๆอย่าเพิ่งลงไปครับ อ่ะเอาลงได้ละ ตามน้ำลงไป
เออ ของจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ
อยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆตาละลา
โอ้แย่แล้วผมขุดไม่ได้
อัน ผมก็ไม่มี pickaxe เหมือนกันหรอก ไม่ต้องห่วงผมลงมาหาเอาละ เฮ้ยแต่
อ๋อผมมาได้แล้ว
อ๋อ
ไปมอสกลับขึ้นข้างบนกันดีกว่า โอ้ ไอ้สัสการดำน้ำสวนนี่มันอะไรกัน ฟิสิกส์
รู้สึก โอ้
โอ้จีส
ดำน้ำแบบสวนทางอะ
เฮ้ยมอสคิดว่าในนี้มีอะไรวะ
อยากลองเข้าไปไหม
เฮ้ยไหนๆก็ part สุดท้ายแล้วเข้าเลยเฮ้ยมอสเข้าอยู่ที่เช้าเลย
มีเหรอ
เฮ้ย เหมือนคนหิวอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวเราผมรู้สึกว่าตรงนี้มันมันขุด มันต้องมีอะไรสักอย่างไอ้จุดตรงเนี้ย
สีมันเด่นใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ นี่ไง
อ่ะ โอ้โห
ลงมาดูไหมโดดไปพร้อมกันเลยปะ
สองไป
ไป เฮ้ยเฮ้ย
ผมลุกไม่ได้อ่ะ
เอา โอ้
โอ้ ไม่นะ มันคือแทรป เออ
เอา
มอสมันคือกับดัก
กับดักเหรอ
มอส
ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อโอ้ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยมอสนี่เอากระสุนไปเลย
ไอ้ออมมีเหรอ
ผมคราฟมาเยอะ
โอเคแจ่มเลย
นี่เลย ผมใช้ minigun ยังไงล่ะมอส
อ๋อไม่ได้กันต้องใช้เยอะใช่ไหมเข้าเรือ
เราเอาตัวไหนก่อนดีมอส
เล่นตัวใหญ่เฮ้ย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 
เฮ้ยมอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
ไฟไหม้
จัดการมันจัดการมัน
เฮ้ย
ไปเราต้องเล่นตัวใหญ่ก่อนไหม
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอตัวใหญ่ก่อนเลยเนี่ย เฮ้ยออฟโอ้โหมันวิ่งไวยังวะ โอ้ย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 ออฟออฟออฟ
โอ้โอ้ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยมอสมันอ๋อมันสูบพลังไอ้ตัวเล็กอยู่มอสต้องไปจัดการตัวเล็กก่อน
โอเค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 
อ๋อ
ออฟ เฮ้ย ออฟกระสุนหมดแล้วออฟ
เอาอะไรวะน่ะ
ปืน
นั่นจริงหรือสูบ
ปืน ปืนผมไม่ใช่กระสุนเปลืองมาก
เอามอสเอาผมมี อยู่
ออฟออฟระวังออฟ
นะ อ๋อ
ออฟกระสุนโอเคโอเค
อยากได้อยู่ใช่ไหม
ไปเลย
เหลืออีกหน่อยหนึ่งเฮ้ยไอ้ยักษ์ตายแล้ว
ยักษ์ยังไม่ตายเลยเออแต่ตามันบอดตามันบอด ยิงตัวใหญ่ยิงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตายแล้วตัวใหญ่ตายแล้ว
ไอ้ยักษ์ตายแล้วเอาคนยักษ์ต่อมอส
ไอ้นี่มันมองไม่เห็นแล้วมันไม่มีตา
เฮ้ยอ้าว
เป็นตาก็เสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ยตายแล้ว
drop แล้ววะ
มันให้อะไร
เฮ้ย drop ดวงตา
โอ้
โอ้ legendary weapon นะ ทำอะไรได้ปะ
เฮ้ยมอสเฮ้ยจีสดูหน้าผมดิ
อีแดงเลย
อุกา
ดูก็เฮ้ยโอ้ช้างช้างช้าง ช้าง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 น้องเคยอุ้ย
ช้าง โอ้โอ้
ถอยไปดีกว่านะ จุย อ๋ออุ้ยโอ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 ้ย
โอ้ย ช้างควิด
ตายหมดเลย โอ้ยอะไรวะ
ช้าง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  ที่แท้จริงแล้วมอสที่แท้จริงคือช้างนี่เอง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไปมอสวิ่งกลับไปที่ศพ
โอ้โห
ยังไกล
5,000 เมตร
โอ้ตายละ
แล้วเอ้ยเดี๋ยวจริงๆตอนนี้ถ้าเราเดินกลับมันก็ถึงบ้านเลยนะครับ เอาไงวะ
ไปเดินกลับบ้านเถอะ
ออฟอยู่ไหน
เดี๋ยวผมเดินกลับบ้านเลยครับว่าไปเจอกันที่บ้าน
เอาก็เหรอ
นะ
โอเคโอเคโอเคเจอที่บ้านเลยเลยทีเดียวทิ้งของเลยนะ
เพราะเราปิดซีรีส์แล้วผู้ชมก็น่าจะชอบกับการที่เราโดนน้องช้างควิดตาย
โอเค เอ้ย ไม่ได้ตายเพราะไอ้ตัวโหดแต่ตายเพราะช้างนะ
ช้าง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 
เกินคาดว่ะไอ้มังกรก็ฆ่ามาแล้วเว้ย ทุกอย่างก็ฆ่าหมดแล้วเว้ย
แต่เราโดนสิงสารสัตว์ธรรมดาฆ่าตายเลยนะ
ช้างควิดตาย โอเคเจอกันที่บ้านแล้ว โอ้ยผมจะโดนงูหางกระดิ่งกัด
โอเคพ่อ
โอ้
หลังจากเราเดินทางกันเป็นชั่วโมงเลยนะมอสนะ
ใช่โคตรไกล
<laughs>
ดูจากไอ้ที่มันขึ้นว่า last date อ่ะ โอ้โห7,000 กว่าเมตรบ้า
เราจะไม่รวมเวลาที่เราเดินหาบ้านอีกนะ
ใช่ งมงำงำทางงมงมอยู่
แล้วก็เราตายเกิดตายเกิด <laughs> จากดง skeleton เนี่ยคืน
ไม่ไหว
<laughs> แต่ในที่สุดเราก็ถึงบ้านจะได้นะคุณผู้ชม
ใช่ถึงบ้านแล้วเป็นบ้านอันแสนอบอุ่นของเรา
เหนื่อยมาก
ซึ่งข้างในบ้านก็ไม่มีของอะไรเลย
แล้วแต่ไม่ปิดประตู
เนี่ย มีเตียง3เตียง
เอาละมอดเรามาปิดคลิปกับซีรีส์นี้ของเรากันดีกว่านะ
เรามาปิดซีรีส์นี้กันดีกว่า
ก็สำหรับ ซีรีส์นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนถึงณตอนนี้นะ ก็รู้สึกเสียดายแล้วก็ดีใจนะ ดีใจที่ทุกคนจะติดตามผลงานพวกเราอยู่แล้วก็เสียดายที่ว่ามันจบเร็วไปหน่อยก็อาจจะมีหลายปัจจัยก็อาจจะเพราะว่าเราไม่สมดุลบอสเองนะแต่ว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
ซีรีส์หน้าเนี่ยเราสัญญาเลยว่าเราจะไม่ทำให้มันง่ายอย่างนี้แน่นอนนะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้คือจริงๆแล้วก็พวกเราก็คิดที่จะ reset กันอยู่แล้วนะ เพราะจักรวาลมันดูเละเทะมาก
ใช่แล้วก็การลงมอสของพวกเรามันยังไม่ professional <laughs> เท่าไหร่
ใช่พวกเราชอบอะไรแล้วก็ลงกันมาไม่มีความ balance กัน
ใช่ ใช่ดังนั้นเราสัญญาเลยว่า part ต่อไปหรือซีรีส์ถัดไปเราจะทำให้มันสมดุลแน่นอนนะครับฝากติดตามผลงานพวกเราต่อไปด้วยนะครับ
นะครับผม ตามด้วยครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็
มีเท่านี้นะ บ๊ายบาย